Deck การเดซรี่ขอนำเสนอ Enigman Storm Premium แต่เป็นสาย OTK ที่จัดมาเพื่อกาวขึ้นยิ่งกว่าเดิม จัดใน short บอกเลยว่าคนดูชอบมากๆน่าจะเป็นคลิปที่คนดูไม่ค่อยดูแล้วกัน จัดยังไงไปดู เก3ใส่เป็น Enigman Storm ภาค V 4 ใบ และพี่ดำทมิฬของเรากลับมาอีกแล้ว 4 ใบ เก2ใส่เป็น Enigman Wave 2 ตัว Cycle รับ boost 3 ใบ และ Enigman Present 3 ตัว เกรด 1 ใส่เป็น Enigman Score 3 ใบ Enigman Ripple 4 ใบ และ Enigman Cloud 4 ใบ เกรด0ตัวเริ่มเริ่มจาก Enigman Flow 1 ใบ trigger เล่นเป็น 4 คิริงไต3 ดอยโซ2 ดอ PG 4 ฮิวเกรด0อย่าถามว่าทำไมใส่เกรด0ฮิวเกรด3หมดอย่าทำคลิป แต่ว่าไม่มีฮิวเกรด3ลองบนนั้นออกก่อนกันได้นะคิเซน2ใบและ1 over trigger 1ใบ ออเดอร์ deck นี้ใส่มาแปลกใส่3ใบ ไม่ใส่6ใบ เริ่มจาก ใบใส่สะพาน3ใบ และออเดอร์คุกที่ช้ามูซัวอีก3ใบ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ WAN นะครับ ก็อยู่กันทั้งของ deck กาเซรีนะ ก็ผมได้ทำคลิป short ของ Enigman Storm ไปแล้วคนค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิป short นั้นนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมทำทั้ง2แพลตฟอร์มทั้งTikTok แล้วก็ YouTube นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างขอบคุณทุกคนนะที่ให้ความสนใจกับตัวของมันนะครับ ทั้งที่ตอนนี้คนดู 5,000 กว่าคน ทั้ง short ดูไป 4,000 กว่าคนนะบอกแล้วขอบคุณมากนะครับสำหรับสายนี้นะ อันนี้ได้เป็นสายที่ผมศึกษามานะครับได้เป็นสายที่เน้นประสิทธิภาพของ Enigman Storm ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวของ Enigman Storm เนี่ยมีความสามารถก็คือบอกว่าจะบวก 5,000 ตามการใน soul ที่ติดชื่อ Enigman Storm นั่นเอง เพราะฉะนั้นกรณีที่ deck เนี้ยมันจะต้องเล่นติดชื่อเนี่ยถ้าเล่นแค่ลายปกติอย่าง Engine ที่ผมเคยนำเสนอไปในคลิปตำรา Dimension เนี่ย อันนั้นก็จะเป็นอีก เรียกว่าเป็นแค่เล็กๆน้อยๆของสายมัน แต่ถ้าจะเล่นเพื่อดึงประสิทธิภาพมันจริงๆมันต้องใช้การใน soul ติดชื่อ Enigman เยอะมากนะครับ เพราะงั้นการที่ผมใส่ออเดอร์คุกมานะครับ หรือออเดอร์แหวนใส่สัมพันธ์มา ใส่มาเพื่อที่จะเติม soul นั่นเองนะครับ เพราะงั้นก็ในนี้เนี่ยก็ได้มีจังหวะในการที่จะเล่นเติม soul ได้เยอะนะครับ เพราะยิ่งเติม soul เยอะเท่าไหร่ Enigman Storm เราก็ยิ่งเก่งขึ้นกรณีที่ soul มันติดชื่อ Enigman เยอะนั่นเองนะ ก็ สำหรับนี้เนี่ยก็ได้มี Engine Enigman ที่เป็นท่าหลักในการเล่นอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะใช้ Engine ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นท่าหลัก แล้วก็ได้เป็น deck ที่ผมเอาเป็น deck หลักในการที่จะเอาไปเล่นสาย Enigman นะ เพราะว่าผมเนี่ยมีแผนอย่างที่บอกไปว่าผมจะทำ deck พรีเมียมของในเมทุกอันที่ให้เสร็จนะครับ ผมก็จะต้องใช้ Enigman นี่แหละ ก็จะเป็น deck หนึ่ง deck ที่เล่นได้ติดใจมากนะ เป็น deck OTK คนที่สนุกมากนะ เพราะว่าถ้าเริ่มเกาะแล้วมือมันปอกๆเนี่ย แล้วก็ soul มันปอกๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะปิดเกมได้เลยนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับอย่างเงี้ยไอ้จากไอ้ Engine Enigman ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นท่าที่ไล่หา ride 1/0หา2ขึ้นมือใช่ไหมแล้วพอ ride 3พับไปเนี่ย มันก็จะมีปัญหาแค่ soul เนี่ยมันมีแค่3ใบ ต้องเล่น force one ถึงเป็นประสิทธิภาพได้ แต่สำหรับไลน์ Enigman เอ้ยเรียกว่าไงดี เรียกว่าตัวของ Enigman OTK เนี่ยมันต้องเล่น force 2เพื่อที่จะปิดเกมได้ เพราะงั้นถ้าสมมติว่า ถ้าเนี่ยมันอาจจะสู้ไม่ได้ มันก็ต้องเลยมีตัวเติม soul นั่นเองนะครับ อย่างเช่นพวก Order Cook แล้วก็ตัวของ Element Cloud Element Cloud นะครับบอกว่าเมื่อลงมาจ่าย1 soul blast นะครับสามารถที่จะ hop 5หา Element ที่ 2 ต่ำกว่าหนึ่งมาขึ้นมือได้ แล้วก็ทำนะครับเลือกมือหนึ่งใบนะครับสามารถเอาเข้า soul ได้ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้คอยเติม soul Enigman ให้เรานั่นเองนะครับนอกจาก Order Cook กรณีที่เรามีพวกชาร์จจากคุกเนี่ยที่มี trigger เยอะหรือช่วยการที่ไม่ติดชื่อ Enigman เยอะเนี่ยสามารถที่ใช้ Enigman Cloud ระบาย soul ที่ไม่ติดชื่อได้ แล้วก็สามารถยัดตัวที่ติดชื่อเข้าไปใน soul แทนได้นั่นเองนะครับก็สามารถช่วยทำให้ deck เราเนี่ยเก่งขึ้นได้ ตอนแรกผมใส่เร็วมา2ใบแต่ว่าให้คิดว่ามัน ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่เพราะจังหวะการใช้มันน้อยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าประยุกต์ใช้กับบัตรแม็กแล้วกันเพราะอย่างน้อย deck เนี้ยถ้าเล่นบัตรแม็กคู่กันไปมันสามารถที่จะ เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของ trigger นะครับอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับ ว่ากรณีบางครั้งเนี่ยมันชาร์จ soul ไม่ได้แล้วมันเล่น Enigman Cloud เนี่ยมันมีข้อเสียของที่ มันจะต้องเป็นตัวที่ถูก soul blast ด้วยตัวของการ์ดที่ไม่ใช่ Enigman เพราะงั้น <coughs> ตอนแรกเนี่ย จำจัด trigger มาเนี่ยผมจะเล่นไปลอง Enigman มาแหละถามว่ามันทำให้เรา trigger Enigman เล่นง่ายขึ้นไหมโหเล่นง่ายขึ้น แต่ข้อเสียของมันคือมันต้องอยู่ใน soul เพราะมันหมดได้5,000กับการผมเลยเลือกใส่ตัวของ Enigman ไม่ใช่ Enigman คุณยูตามิติ ในบลูมขึ้นมาในบลูมเนี่ยมันเป็นดอเข้า soul เองได้นะครับเพราะงั้นสามารถที่จะ เล่นคู่กับไดขาวได้ไอ Enigman ขาวได้ตรงที่เอาไอเนี้ยเข้า soul นะครับแล้วก็ call ขาวลงมาขาวก็กด skill soul ไว้ไอ้นี่ออกนะครับแล้วก็หา Enigman ตัวแล้วเข้า soul ได้เอง มันก็ได้เป็นตัวที่เอาไว้เป็น soul ที่ต้องถูกถอดทิ้งนั่นเองครับอย่างน้อยมาพลังได้3,000ก็ยังดีเพราะอย่างน้อย1,000 2,000ของ Enigman เนี่ยมีค่ามากนะครับเพราะเศษมันจะลงรอยสมมติว่ามี4สมมติว่าถ้ามีสักประมาณ35,000อย่างเงี้ยถ้ามีตัวนี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันก็เป็น38,000แล้วมันก็แบบไปได้อีกนั่นเองนะครับหรือว่ากรณีที่มันยี38,000แล้วมันขายสัก4,000ไอ้นี่ก็ช่วยได้เยอะนั่นเองนะครับคือมันช่วยปัดเศษเล็กๆง่ายเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะเพราะงั้นก็ถือเป็นของที่มีค่าพอสมควรเล่นเองนะครับไม่ได้เป็นตัวใช้และทิ้งก็เถอะนะ ส่วน PG เนี่ยก็จัด2แบบนะครับเพราะว่าอยากเล่นความกดดันเข้าไปด้วยเมื่อกี้มันน้อยก็ได้อย่าง2ก็ได้แต่เพื่อนๆนะ trigger ของ Enigman ค่อนข้าง fix แค่ตรงที่ต้องมีดอนยาโซเอาไว้เป็นค่าคอร์สแค่นั้นนะครับจะจัดคีล้วนจัดดอล้วนเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ให้มันมีของเข้า soul ให้มีของเล่นเยอะขึ้นนะก็ แล้วแต่ความสะดวกแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวสาธิตที่เขาเล่นแล้วกันว่าเล่นอะไรประมาณไหนนะการ์ดที่ควรถือในมือจริงก็มีแค่ Enigman นะครับสองคนนี้ แล้วก็ตัวออเดอร์อย่างนี้ก็ได้นะการ์ดค่อนข้างไม่ fix นะครับค่อนข้าง fix แค่เกรด1เกรด3ที่เหลือก็จะเป็นมือที่แล้วแต่ keep แล้วกันนะครับแล้วแต่ว่าจะถืออะไรไว้นะเพราะว่าในนี้เนี่ยเราถือของไว้ สมมติครั้งที่ตรงนี้ส่วนแบบแบงค์เนี่ยมันเอามาใช้ตอนที่เริ่มหลังได้เปรียบมันไม่ค่อยได้เปรียบตอนช่วงที่เล่นก่อนเพราะว่าถ้าเล่นก่อนเนี่ยเล่นเป็น Enigman Storm มันจะคุ้มค่ากว่า ถามว่าเล่นแบบเพื่อหาสารไหมคำตอบคือทำได้นะครับ มันไม่ได้ผิดอะไรนะครับว่าต้องของมันแม็กเนี่ยมันแค่จะปิด OTK ต้นเกมไม่ได้นะและอย่างคือเล่นในพรีเมียมเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับประสิทธิภาพของ deck แต่ละ deck ที่เป็น deck พรีเมียมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรง เราก็ไม่ควรที่จะไปนั่งให้โอกาสเขาบ่อยขนาดนั้น เราควรที่จะรีบปิดเกมนะครับเพราะงั้นการที่เราได้เริ่มเกาะเราถือ Enigman Storm ไว้เนี่ยอย่างน้อยถ้าอีกฝั่งไม่มี PG มันก็สามารถที่จะชนะได้นั่นเองนะครับอ่ะสมมติเราจั่วอีก3ใบมา อ่ะมีอย่างนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เปลี่ยนไปหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็จั่วขึ้นมา โอเค ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็เรามีทั้งบัตรแบ็กเรามีทั้ง Enigman Storm เลยแล้วนะ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเลยนั่นเองนะครับ ก็ อ่ะหมุนเริ่มก่อนจั่วนะครับ แล้วก็ อ่ะ ride ไปคนนี้เลยนะครับ Enigman Ripple Ripple เนี่ยถูก wave ถูก โฟถูกเวฟ Ripple รับได้ครับนะครับ ก็สามารถ search ตัว Enigman Wave ขึ้นมือได้นั่นเองนะ แล้วก็กรณีอย่างนี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จ soul ด้วย Order Cook ไปได้เลยนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ rest ครับค่า cost ของ Order Cook คือ rest ที่1ใบนะครับแล้วชาร์จแล้วก็ติดแล้วก็ชาร์จหนึ่งนะ อ่ะเห็นไหมอย่างนั้นมันก็ติด Enigman เข้า soul ได้ใบหนึ่งอ่ะติดเข้า soul ได้ใบหนึ่งนะครับก็จบ turn แล้วก็รับแนบปกตินะแล้วก็ turn จั่วปุ๊บอ่ะเห็นไหม พอมีเนี่ยโฟเข้ามาเนี่ยมันสามารถที่จะระบาย soul ที่ไม่ติดชื่อ Enigman ได้เห็นปะมันก็จะช่วย deck เล่นง่ายขึ้นนะครับก็ เราก็ ride เป็น Enigman Wave เลยนะครับก็เล่นออเดอร์ก็ได้นะเป็นออเดอร์คนนี้ นะแล้วก็เอามือมาเข้า soul เอาคนนี้เข้า soul ไปเลยนะครับ top 3ใบ สามารถหยิบใครก็ได้นะก็อยากหยิบของขึ้นมือก็ได้ก็เอาคนนี้ก็ได้หรืออยากหยิบ Enigman มันเป็นเล่นต่อก็ได้นะผมคิดก่อนนะมืออย่างนี้เราสามารถหยิบออเดอร์ขึ้นมาก็ได้นะครับเอาไว้เล่นต่อได้ เนาะแล้วก็ที่เหลือใต้กล่องนะครับ ก็เอา van ตีเลยอันนี้ตีเลยตีปุ๊บอ่ะดอจั่วปุ๊บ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 อ่ะหนึ่ง dam ปั๊บ สอง dam ปั๊บกี่พลังโอเคแล้วก็ turn จั่วปั๊บ แล้วก็ ride เป็น Enigman Storm นะครับ force เนี่ยเล่น force 2นะเพราะว่า deck เราเนี่ยต้องการอย่างที่บอกไปมันต้องรีบปิดเกมนะครับไม่ควรที่จะไปนั่งยื้อเนาะ เพราะงั้นเล่น force 2เนี่ยมันทำให้ deck van ตี3 cri ได้2รอบเป็นหนึ่งน้องท่านที่จะแรง นะครับแล้วก็ดูเลยกว่ามีชื่อติดชื่อมีกี่ใบตอนนี้มีติดชื่ออยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับ van ก็ได้บวก power ไป 25,000 แล้วก็ถ้า over power ของมันสุดก็คือต้องขอ 50,000 ขาย 15,000 นะครับก็มันได้อะไรมาก อ่ะเลือกเอาเลยคนนี้เลยนะครับเอาคนนี้เข้า soul top 3นะครับเอาหนึ่งคนเข้าขึ้นมือเอาคนนี้ขึ้นมือมา เดี๋ยวแต่กล่อง เราก็คอนี้ลงมานะครับ skill เมื่อลงมา soul blast หนึ่ง top 5อันนี้แย่อันนี้ไม่เจอ เพราะว่ามันต้องหยิบขึ้นมือก่อนนะครับแล้วค่อยเหมือนเข้า soul เนาะมันขอการ Enigman เกสองต่ำกว่าสูงกว่านะครับเมื่อกี้เปิดก่อนน่าจะได้เปรียบกว่านะครับก็ไม่เป็นไร แล้วก็เริ่มต้นแท็กเสร็จนะครับ vanguard จะบวก power 5,000 ตาม Enigman ใน soul ตอนนี้มี Enigman ถึง5ชื่อเฮ้ยมีทั้งหมด6ชื่อนะครับก็ได้บวก power ไป 30,000 ก็เป็น 43,000 50,000 2 3 คีแล้วแล้วก็ van ตีได้ฮิวอ่ะ van เราจะตีทั้งหมด3ในตอนช่วงต้นๆนะครับแล้วไม่มีดอพอไว้ให้จั่ว โอเคทีนี้ก็เสร็จปั๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็รับ dam ไปผมกรณีที่เรารอดน้ำฮิวไม่มีอะไร ของรีกองน้อยเหลือเกินตก dam บ่อยมากอ่ะปลาปึ๊บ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 อะไรครับก็อ่ะสมมติรอดสมมติรอดรอดย่อใช้คำว่ารอดอ่ะ PG ไปอ่ะแล้วก็ stand แล้วก็จั่ว เราก็จะ ride เป็นนี่เป็นเรื่องของ ปัด back นะครับลงมา พอสองข้างนะ แล้วก็ เราก็ขอตัวตีลงมาหน่อยนะครับคอคนนี้ลงมานะคอคนนี้ลงมา skill มาลงมาครับจ่าย soul blast หนึ่งนะ จ่ายเป็น critical นะครับแล้วก็ top 5พยายามหยิบให้เจอนะครับอ่ะเจอคนนี้ขึ้นมืออันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะว่าสามารถที่จะหยิบตัวของ Enigman ขึ้นมือได้นะก็สามารถที่จะเอามันเข้า soul ได้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะเข้า soul ไปเลยนะอันนี้ก็เป็นการ setting board นะครับแล้วขอลงมาขอมาเลยปอปูหมดมือไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรมากเพราะว่า deck เรามันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วอ่ะตอนนี้ Enigman ใน soul เรามี1 2 3 4 5 6 7 8และมี8ชื่อนะเพราะเรียกแบ็คมันแวมตี3รอบแล้วก็ใช้ skill van นะครับเพราะบาร์มันเหลืออยู่แล้วมาหนึ่งก็บวกหมื่นแถวหน้าแล้วก็เอา van วิ่งเลยนะครับ ride ป้าบป้าบนะก็ skill จะเพิ่ม top 7นะครับเปิดให้เจอนะกรณีนี้ 3 4 5 6 7นะเราก็หยิบ Enigman Storm ขึ้นมือมา แล้วก็ทิ้งมือมาแล้ว2ใบที่ทำเมื่อกี้ ปึ้งอะไรครับมาอีกรอบนึง แล้วก็ฟอร์ดข้าง โอเคพอฟอร์ดข้างปุ๊บมาบวกหมื่นมานะครับแล้วก็ นี่ step Vanguard เนี่ย Vanguard power เรายืนยังไม่ถึงช่วงแล้วเราเกาะได้นะมีทั้งหมด2 4 6 8นะครับ van จะบวกไป 40,000แล้วก็บวกกับบัตรแบ็กที่ให้10,000 van ก็ได้บวกเป็น 50,000 63,000 van ก็ตีได้อีก2รอบแล้วนะครับถ้าอยากเอาแรงคนนี้เปิดเลย นะครับจ่าย1 soul blast หักอีกฝั่ง10,000นะครับแล้วก็ van ตีเริ่มต้นใน step ของ Vanguard นะครับตอนนี้ power van อยู่ที่ 23,000 33,000 43,000 53,000 63,000นะครับ van ตี 63,000 2 ได้3 คีนั่นเองตีเสร็จก็ได้ครับปุ้งฮิวครับเผาข้างไปเลยแรงมากๆ over ผมโอ้อันนี้โม้มากจั่วครับเพราะว่า deck เรารีดกองไปเยอะแล้ว แล้วก็ จบไปเท่าครับที่มือ2ใบอ่ะที่2ใบที่ไหนได้เลย แล้วก็ลุกมาขึ้นมานะครับ van ตีอันนี้ก็จะเป็น6 คี100 ล้านให้ใครก็ได้นะครับ200 ล้านก็ตีไปเพราะเราไม่ให้แหวนให้ค่าเนี่ยก็ข้างก็จะตี100 ล้านส่วนแหวนก็ตีแสนกว่า นะครับเอาชัวร์ก็ไวเลยให้ฝั่งมี PG เยอะนะถ้าให้อีกฝั่งมี PG เยอะเนี่ยก็100 ล้านข้างเพื่อ safe กว่าแล้วนี่เพราะแวนมันตียังไม่ตีแสนกว่าอยู่แหละ อ่ะแล้วก็ได้ ไม่มีได้นะลืมไปหลักข้างตี ประมาณนี้ละกันนะสำหรับตัวของ Enigman OTK Deck นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ผมทำมาเพราะผมชอบนะ เพราะว่ามัน deck ที่สนุกนะครับ มันเล่นลองคุณแฟนแล้วเนี่ยคือ มันก็ปรับจูนกันไปเยอะนะ deck นี้ก็น่าจะเป็นปรับครั้งสุดท้ายของ deck นี้แล้วนะครับ เพราะว่ามันแค่เปลี่ยน trigger จากฮิวเกรด0ฮิวเกรด3 deck นี้ก็เก่งขึ้นมากเลยเองสามารถที่จะต่อรองตอนเกมได้เยอะนะครับ ส่วนที่โซนถามว่าไม่มีเหรอก็ส่วนตัวผมเนี่ย deck นี้มันไม่ได้มี3เยอะอีกอย่างคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ G-Zone เยอะขนาดนั้นเราเพราะปกติ deck มันขนาดไม่มี G-Zone ยังชาร์จเองได้เลย มันไม่ต้องพึ่งตัวของไอ้ฟรอนในแม็กเดียก็ได้นะครับมันก็เล่นได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ใส่มันแบ็กเนี่ยก็ค่อยๆต้องค่อยๆบริหารตัวเล่นนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวเล่นในโซนของเรา มันตัวเล่นส่วนใหญ่มันอยู่ในโซนหมดแหละตัวที่แบบ เรียกว่าดี ตัวที่เอาไว้ตีจริงๆอะน้อยพอ deck เราเน้นอีแมนเข้า soul แล้วตัวเล่นจะเป็น trigger เลยถ้าได้เอาไปแห่ตีนะครับก็ต้องคำนวณตัวเล่นนิดนึงนะกรณีที่คราวมันออกมาเยอะเนี่ยสามารถที่จะ call ตัวอีแมนไปแห่ได้เลยนะไม่ต้องเข้า soul แล้วนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ deck นั้นของ Enigman OTK บวกแบ็กนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ก็ชอบและคลิปของพวกเราด้วยนะกันนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับอันนี้เบอร์แล้วจะไปกินข้าวแล้วผมไว้เจอกันนะผมมาแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย